มองข้ามไปหรือเปล่ากับอะไรที่เรารัก อะไรที่เรารู้จักและก็อยู่ใกล้ชิดมานาน จนลืมว่าสักวัน เราอาจจะเสียเข้าไป ไม่มีนางฟ้าประทานมาให้ เงินกี่สิบล้านก็ซื้อไม่ได้ สุขภาพทั้งกายและใจ อยากให้มันดีต้องทำให้ได้ ด้วยตัวของเราเอง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันสดๆ เหมือนเดิมเช่นเคยครับ ช่วงเวลาของการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ อยากสุขภาพดี 9 โมงนิดๆที่ช่อง 9 ต้องเปิดมานั่งประจำการเลยนะครับ
อืมใช่
เรื่องราวของสุขภาพเรานำเสนอแบบสดๆ ครับ คุณผู้ชมก็สามารถสื่อสารกับเราได้แบบสดๆ ด้วยนะครับ
อืม
SMS ได้โทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็รวมถึง Facebook ของรายการ อยากเข้าไปแชร์ เข้าไปดูเรื่องราวของข้อมูลสุขภาพที่
อืม ค่ะ
ชาวสโมสรของเราเนี่ยครับตอนนี้น่ารักมากเข้ามาแชร์มาถึงก็แบบว่าแท็กต่อมาด้วย
นี
ขอ่บคุณมากๆนะครับผมพิมพ์เข้าไปเลยสโมสรสุขภาพภาษาไทยตรงตัวเจอแน่นอนที่ Facebook
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสโมสรสุขภาพนะครับนี่คือช่วงขยับรับวันใหม่นะครับเป็นช่วงที่แนะนำวิธีการออกกำลังกายดีๆกับผมเดี่ยวสุริยนต์ครับมีหลายท่านถามเข้ามานะครับโดยเฉพาะท่านที่มีน้ำหนักตัวมากเกินกว่ามาตรฐานเนี่ยนะครับถามว่าเขาจะสามารถลดน้ำหนักด้วยการกวาดบ้านถูบ้านหรือว่าซักผ้าได้หรือไม่จริงๆแล้วการขยับก็เท่ากับออกกำลังกายแล้วนะครับแต่ว่าทีนี้ถ้าเรามีน้ำหนักตัวที่มากเกินไปแล้วคุณต้องการจะควบคุมและลดน้ำหนักเนี่ยนะครับเพียงเท่านั้นผมว่าอาจจะไม่เพียงพอครับอันนี้ผมมีหนึ่งท่ามาแนะนำกันนะครับท่านี้ง่ายๆสนุกสนานและได้ประโยชน์ด้วยครับเชิญครับ ท่านี้ครับมีชื่อท่าว่า Modified Curl Up นะครับเป็นการนำสองท่าที่เราแนะนำก่อนหน้านี้นะครับนำมารวมกันเลยนะครับท่านี้นะครับให้เอาขาลาบกับพื้นแบบนี้เลยครับกางขาเท่าหัวไหล่พอสมควรทิ้งตัว นอนลงไปแบบนี้นะครับ นำมือมาประสานกันเอาไว้ด้านหน้า เฉียง 45 องศาแบบนี้ครับลำดับต่อไปนะครับยกตัวขึ้นเป็นแค่ครึ่งเดียวครับ ปึ๊บ แล้วนอนกลับเลยครับ ห้ามกระดกขาขึ้นเด็ดขาดนะครับขาต้องอยู่นิ่ง คุณผู้ชมครับสำหรับท่านี้นะครับให้แนะนำนะครับคุณผู้หญิงครับสามารถทำได้ 15 ครั้งต่อ 1 เซตคุณผู้ชายนะครับสามารถเป็น 25 ถึง 30 ได้เลยนะครับต่อ 1 เซตครับทำทั้งหมด 3 เซตด้วยกันครับถ้าทำได้แบบนี้เป็นประจำและสม่ำเสมอนะครับคุณผู้ชายกล้ามท้องขึ้นแน่นอนส่วนคุณผู้หญิงนะครับหน้าท้องคุณแบนราบชัวร์ๆครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับกับขยับรับวันใหม่ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับ
สุขภาพทั้งกายและใจ อยากให้มันดีต้องทำให้ได้ด้วยตัวของเราเอง
ราคาไขข้อข้องใจกันไปนะคะ ส่วนคุณผู้ชมท่านอื่นที่มีคำถามฝากคำถามไว้ได้ใน Facebook ของรายการค่ะ และข้อมูลดีๆ ต้องขอขอบคุณแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์รวมถึงเฟอร์นิเจอร์สวยๆ จาก Home Pro ด้วยค่ะ
ท้ายรายการวันนี้นะครับผมนะครับดร.ฝากไว้บอกว่าแหมตะกี้ข้อมูลแล้วครับยังบอกไม่ครบถ้วนเลยนะครับในหนังสือเล่มนี้นะครับมีเยอะมากเลยทีเดียวแล้วก็มีสูตรในการเอาแบบผลไม้เอาผักอะไรนะครับมาหมักมาดอง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
มีมาแจกให้5รางวัลครับผมวิธีการง่ายๆนะครับโทรมาหลังไมค์ครับแล้วก็ขออนุญาตบอกว่าเกี่ยวกับอาหารหมักดองครับเอาแถบเอเชียนี่แหละครับขอมา3อย่างคนละ3อย่างนะครับผมขอชื่อครับว่ามันอะไรหมักจากอะไรทำอะไรแล้วก็จากประเทศอะไร
ค่ะ ขอชื่อ อืมนะคะ
ง่ายๆแค่นั้นเองนะครับขอ3อย่าง หลังไมค์5สาย5รางวัล
โอเคนะคะเอาละค่ะส่วนวันนี้ค่ะ
ครับผม
เวลาหมดลงแล้ว พี่เอิร์ธแอนพร้อมทีมงานคงต้องลาไปแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ